มาลอง test vigo โบสามพันนะฮะ เพิ่งขึ้นโบเสร็จวันนี้เลยฮะ ใช้ boost น้อยคาร์ดลื่นเป็นทุนเดิมครับ ครึ่งตีนนะฮะ ไม่เต็มคันเร่ง ผ่อนสวยๆกดก็มา เนี่ยฮะ ความเร็วเดินเนียนๆ รอ boost นิดนึง โบใหม่ฮะ run-in โบนิดนึง เดินเรื่อยๆนะครับ เป็นไงครับพี่ ยังหน้าซีดอยู่เสียค่าเทอร์โบไป เดี๋ยวจะโดนคัดอีกรอบนึง คุยกับเมียแล้วพี่ <laughs> กดมากดมาแล้วครับ โอเคครับ